คุณผู้ชมครับ ฟรานเชสโก เปกโก บัญญาญาก้าวเข้าสู่ฤดูการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบห้า ในฐานะแชมป์โลก สอง สมัย พร้อมกับความคาดหวังมหาศาลจากแฟน ๆ ทั่วโลก แต่เพียงไม่กี่สนามผ่านไป ภาพของแชมป์โลกผู้แข็งแกร่ง กลับถูกแทนที่ด้วยฟอร์มการขับขี่ที่น่าประหลาดใจ เขาต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อรักษาตำแหน่งในกลุ่มหน้า สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสวนทางกับศักดิ์ศรีและทักษะที่เคยทำให้เขาเป็นที่หนึ่งมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม บทวิเคราะห์นี้จะชี้ให้เห็นว่าปัญหาที่บัญญาญ่ากำลังเผชิญนั้น ไม่ได้มีรากฐานมาจากความผิดพลาดส่วนตัวของนักบิด แต่เกิดจากปัญหาทางเทคนิคที่ซับซ้อน และฝังลึกอยู่ในรถแข่งคู่ใจคันใหม่ Ducati Desmosedici GP ยี่สิบห้า รถแข่งที่ดูเหมือนจะปฏิเสธสไตล์การขับขี่อันเป็นเอกลักษณ์ของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเบรกและการเข้าโค้ง ซึ่งเคยเป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเขา บัดนี้ได้กลายเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้เขาไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดออกมาได้ อะไรคือปัญหาที่แท้จริงของรถแข่ง จี พี ยี่สิบห้า ที่แม้แต่แชมป์โลกยังต้องยอมจำนน และเหตุใดนักบิดอีกคนอย่างมาร์ค มาเกส ถึงสามารถปรับตัวเข้ากับมันได้อย่างน่าทึ่ง เพื่อตอบคำถามเหล่านี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการวิเคราะห์คำพูดของบัญญาญ่าโดยตรง เพื่อทำความเข้าใจแก่นแท้ของปัญหาจากมุมมองของผู้ที่อยู่หลังแฮนด์รถแข่งคันนี้ การจะเข้าใจวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น คงไม่มีวิธีใดดีไปกว่าการรับฟังจากปากของนักบิดเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจุดแข็งที่สุดของบัญญาญ่าซึ่งก็คือทักษะการเบรกที่เฉียบคม และการควบคุมรถในจังหวะเข้าโค้งอันเป็นที่เลื่องลือ กำลังถูกบั่นทอนลงไปอย่างเห็นได้ชัด ความสามารถที่เคยส่งให้เขาคว้าแชมป์โลกมาได้ถึง สอง สมัย บัดนี้ได้กลายเป็นหัวใจของปัญหาในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เมื่อวิเคราะห์คำให้สัมภาษณ์ของเขาตลอดช่วงต้นฤดูกาล เราสามารถถอดรหัสลักษณะของปัญหาที่เขาเผชิญได้อย่างชัดเจนคือ การเบรกในทางตรงยังคงปกติ บัญญาญ่าได้ระบุว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พละกำลังในการหยุดรถโดยรวม โดยเขากล่าวว่า การเบรกในแนวตรงนั้นไม่มีอะไรที่แตกต่างจากเดิมนัก Straight line braking was very similar ซึ่งบ่งชี้ว่าประสิทธิภาพของระบบเบรกพื้นฐานยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคย ปัญหาหลักคือการเบรกขณะเอียงรถ จุดที่สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลคือ เมื่อต้องเบรกในขณะที่รถกำลังเอียงตัวเพื่อเข้าโค้ง บัญญาญ่าอธิบายประเด็นนี้ว่า ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือ การเบรกหรือหยุดรถขณะที่รถเอียง ขณะเลี้ยว และยอมรับว่านั่นคือสิ่งที่ขาดหายไปตลอดฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบห้า ผลกระทบที่รุนแรงขึ้นเมื่อขับตามผู้อื่น ปัญหานี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่การทำเวลาต่อรอบเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงในสถานการณ์การแข่งขันจริง เขาขยายความว่า เวลาที่ตามหลังรถคันอื่นจะมีแรงลมดูด ที่ทำให้การหยุดรถนั้นยากขึ้น และหากว่าคุณไม่สามารถหยุดรถหรือเบรกขณะที่เอียงรถได้ ก็เรียกได้ว่าจบกันสนามแล้ว ความรู้สึกของบัญญาญ่าต่อสถานการณ์นี้ ถูกสรุปไว้อย่างตรงไปตรงมาผ่านคำพูดที่แสดงถึงความผิดหวังอย่างยิ่งของเขา ฉันรู้สึกโกรธที่จุดแข็งที่สุดของฉัน ไม่ใช่สิ่งที่ดีอีกต่อไปแล้ว เมื่อทราบถึงอาการของปัญหาจากปากของแชมป์โลกแล้ว คำถามสำคัญต่อมาคือ อะไรคือสาเหตุทางเทคนิคที่แท้จริง ที่ทำให้รถแข่ง จี พี ยี่สิบห้า มีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าทีมดูคาติจะยืนยันอยู่เสมอว่า รถแข่ง จี พี ยี่สิบห้า นั้น มีความคล้ายคลึงกับ จี พี ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นรถที่พาบัญญาญ่าคว้าแชมป์มาได้อย่างงดงาม แต่จากการวิเคราะห์ของแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือในแพดด็อก กลับพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่สำคัญ สอง ประการ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อดุลยภาพของรถ และทำลายความรู้สึกที่คุ้นเคยของบัญญาญ่า หนึ่ง เครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเดต ถึงแม้ว่าทีมจะตัดสินใจปฏิเสธเครื่องยนต์ต้นแบบตัวใหม่ที่นำมาทดสอบในช่วงฤดูหนาว และเลือกใช้พื้นฐานเครื่องยนต์สเปค สองพันยี่สิบสี่ ต่อไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว เครื่องยนต์ที่ถูกรับรองให้ใช้ในการแข่งขันนั้น มีการเปลี่ยนแปลงภายในเล็กน้อย การปรับเปลี่ยนนี้ส่งผลกระทบต่อแรงเฉื่อยภายในของเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนแปลงดุลยภาพของตัวรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของการชะลอความเร็วและเข้าโค้ง นี่คือคำอธิบายที่สมเหตุสมผลว่าทำไมบัญญาญ่าถึงไม่สามารถกลับไปใช้เครื่องยนต์สเปคเดิมของปี สองพันยี่สิบสี่ ได้อีก เนื่องจากข้อจำกัดด้านก้อนขอระเบียบการรับรองเครื่องยนต์ สอง. ชุด Ride Height Device ด้านหลังใหม่ อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ อุปกรณ์ปรับระดับความสูงท้ายรถ ชุดใหม่ที่ถูกนำมาใช้ในปี สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวแสดงว่าอุปกรณ์ชุดนี้มีน้ำหนักเบากว่า และถูกติดตั้งในตำแหน่งที่แตกต่างไปเล็กน้อย แม้ว่ามันจะช่วยให้ทำเวลาในช่วงออกจากโค้งได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงดุลยภาพของรถที่บัญญาญ่าเคยคุ้นเคย และใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างความเร็ว ยิ่งไปกว่านั้น การวิเคราะห์จากหลายฝ่ายยังชี้ไปที่ประเด็นเรื่อง Engine Brake ที่ซับซ้อนอีกด้วย โดยมีทฤษฎีที่แตกต่างกันออกไป บางก็ว่า จี พี ยี่สิบห้า มี Engine Brake ที่น้อยลง ทำให้การชะลอความเร็วในโค้งทำได้ยากขึ้น ในขณะที่อีกทฤษฎีหนึ่งแย้งว่า Engine Brake นั้นดีขึ้นมากจนไปรบกวนสไตล์การขี่ของบัญญาญ่าที่ต้องใช้การสไลด์ของลูกหลังเพื่อเข้าโค้ง ซึ่งทั้งสองทฤษฎีต่างชี้ไปที่จุดเดียวกันคือ ดุลยภาพของรถที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเหล่านี้ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลให้กับนักบิดระดับแชมป์โลกได้จริงหรือ คำตอบคือ ใช่อย่างแน่นอน และคำตอบนี้ยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อเราหันได้มองผลงานของนักบิดอีกคน ที่ใช้รถสเปคเดียวกัน แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่บัญญาย่ากำลังดิ้นรนอย่างหนัก เพื่อนร่วมทีมคนใหม่อย่างมาร์คมาเกส กลับสามารถปรับตัวเข้ากับ GP ยี่สิบห้า ได้อย่างน่าทึ่ง และก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการลุ้นแชมป์โลกอย่างรวดเร็ว ปรากฏการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ปัญหาของบัญญาย่าชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงลักษณะเฉพาะตัวของรถแข่งคันนี้ รวมถึงความสามารถในการปรับตัวอันเป็นเลิศของมาร์คมาเกสอีกด้วย เหตุใดมาร์คมาเกสจึงสามารถรับมือกับ GP ยี่สิบห้า ได้ดีกว่า คำตอบอยู่ที่การสังเคราะห์ปัจจัยหลายประการ ประสบการณ์จาก GP ยี่สิบสาม มาร์คมาเกสย้ายมาจากรถสเปค GP ยี่สิบสาม ในปีที่แล้ว ซึ่งเป็นรถที่มีปัญหาอาการหน้าดื้อและขาดความรู้สึกที่ดีจากส่วนหน้าอยู่เป็นทุนเดิม ประสบการณ์นี้ทำให้เขามีความคุ้นเคย และได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและปรับตัวเข้ากับรถที่ส่วนหน้าไม่ดี สไตล์การขับขี่ที่ยืดหยุ่น แทนที่จะพยายามบังคับให้รถเข้ากับสไตล์ของตนเอง มาร์คมาเกสกลับเลือกที่จะขี่เพื่อแก้ปัญหา เขาเองก็ประสบปัญหาในช่วงเข้าโค้งเช่นกัน แต่เขาชดเชยมันด้วยการปรับสไตล์ เพื่อใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของ GP ยี่สิบห้า ในช่วงกลางโค้งและทางออก ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่บัญญาย่ายังไม่สามารถทำได้สำเร็จ ความสามารถในการขี่เพื่อแก้ปัญหา สิ่งที่ทำให้มาร์คมาเกสแตกต่างจากคนอื่นคือ สิ่งที่หลายคนเรียกว่าเวทมนต์ของมาร์ค มันคือความสามารถพิเศษในการปรับเปลี่ยนเทคนิคการขี่ เพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของรถคันนั้นออกมา แม้ว่ารถคันนั้นจะมีปัญหาพื้นฐานอยู่ก็ตาม ความสำเร็จของมาร์คมาเกสไม่ได้หมายความว่า GP ยี่สิบห้า เป็นรถแข่งที่สมบูรณ์แบบและไม่มีปัญหา ในทางกลับกัน มันกลับเป็นการตอกย้ำว่าปัญหาที่บัญญาย่ากำลังเผชิญนั้น เป็นของจริง และต้องอาศัยการปรับตัวในระดับที่สูงมากเพื่อจะก้าวข้ามมันไปได้ เมื่อต้องเผชิญกับรถแข่งที่ไม่เข้ากับสไตล์ และเพื่อนร่วมทีมที่ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ทางเลือกของบัญญาย่าคืออะไร วิกฤตการณ์ของฟรานเชสโก บัญญาย่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของความท้าทายในยุคโมเดิร์นของ MotoGP ที่ความสำเร็จไม่ได้อยู่แค่พรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่ที่ความสามารถในการปรับตัวต่อเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วย แก่นของปัญหา ปัญหาหลักของบัญญาย่าคือการไม่สามารถใช้เทคนิคการเบรกขณะที่รถเอียง ซึ่งเป็นการทำลายจุดแข็งที่สุดและเป็นหัวใจในสไตล์การขับขี่ของเขา ต้นตอทางเทคนิค การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเครื่องยนต์ที่ส่งผลต่อแรงเฉื่อย และการออกแบบ Ride Height Device ใหม่ ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงดุลยภาพของรถที่เขาคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง บทเรียนจากมาร์ค มาเกส ความสำเร็จของมาร์ค มาเกสชี้ให้เห็นว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ ความสามารถในการปรับตัวของนักบิด มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว สำหรับบัญญาญ่าแล้ว ทางเลือกของเขาดูเหมือนจะมีเพียงหนึ่งเดียว แหล่งข่าวในแพดด็อกยืนยันว่า เขาต้องปรับตัวเข้ากับรถต่อไป เนื่องจากข้อจำกัดด้านกฎระเบียบทำให้ไม่สามารถกลับไปใช้เครื่องยนต์สเปคเดิมที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขาได้อีกต่อไปแล้ว ท้ายที่สุดแล้ว นี่คือบทพิสูจน์ว่าในยุคปัจจุบันของ MotoGP พรสวรรค์ในการปรับตัวอาจมีความสำคัญมากกว่าสไตล์การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบเพียงหนึ่งเดียวหรือไม่ และฟรานเชสโก บัญญาญาจะสามารถค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ บนรถแข่งที่ปฏิเสธตัวตนเดิมของเขาได้สำเร็จหรือเปล่า คงเป็นสิ่งที่แฟนทุกโลกต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไป